ปาฏิหาริย์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานทำอดีตพระเอกดังยอดชายเมฆสุวรรณรอดตายจากอุบัติเหตุหลังหลับใน ในรายการมูไนท์โดยมีหนุ่มกรรชัยและมดดำคชาภาเป็นพิธีกร ยอดชายเมฆสุวรรณอดีตพระเอกดังและนักประติมากรได้เล่าถึงเรื่องราวอัศจรรย์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ตนได้ฝันถึงหลวงพ่อท่านหนึ่งอายุมากแล้วได้มากวักมือเรียกตนเองจึงเดินเข้าไปกราบทางหลวงพ่อในฝันจึงได้พรมน้ำมนต์ให้พอตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ยังไม่ทราบว่าหลวงพ่อในฝันคือใครแต่สามารถจำหน้าตาได้อย่างแม่นยำในตอนแรกตนไม่ทราบว่าหลวงพ่อท่านนี้คือใครแต่เป็นเรื่องบังเอิญในวันนั้นตนมีธุระจะต้องไปเจอเพื่อนซึ่งเป็นชาวจังหวัดพิจิตรและได้มีรูปหลวงพ่อเงินตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานพอได้เห็นรูปจึงได้ทราบว่าหลวงพ่อในฝันนั้นคือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเพื่อนจึงให้รูปมาตนเองจึงได้อัดรูปหลวงพ่อเงินแปะติดไว้ที่กระจกรถยนต์ซึ่งในช่วงปีนั้นยอดชายเป็นพระเอกชื่อดังต้องถ่ายหนังกว่า สิบสองถึงสิบห้า เรื่องทำให้ร่างกายเหนื่อยเมื่อยล้าและอดนอนเป็นประจำซึ่งในขณะที่ตนกำลังขับรถจากมีนบุรีมาสะพานพุทธเพื่อถ่ายหนังต่อด้วยความเหนื่อยพอขับมาถึงเพชรบุรีตัดใหม่ได้เกิดอาการหลับในความรู้สึกเหมือนหลับลงบนเตียงสักพักตัวเองรู้สึกเหมือนมีคนมาสะกิดหัวไหล่ขวาและเขย่าบอกให้ตนเองตื่นจังหวะนั้นเองยอดชายก็สะดุ้งตื่นด้วยความตกใจพอตื่นขึ้นมาก็พบว่ารถสิบล้อวิ่งสวนเข้ามาอยู่ตรงหน้าจนเกือบจะชนกันแต่โชคดีที่ตนเองตื่นทันจึงมีสติหักรถหลบข้างทางได้ทันก่อนที่จะประสานงากันรถยนต์พุ่งลงข้างทางกระจกข้างแตกแต่ตัวเองยังปลอดภัยไม่บาดเจ็บใดๆโดยที่ยอดชายได้บอกว่าก่อนที่จะขับรถนั้นเนื่องจากตนอดนอนมาเป็นระยะเวลากว่าห้าวันจึงได้ไหว้รูปหลวงพ่อเงินที่หน้ารถให้ช่วยคุ้มครองอันตรายใดๆหากตนหลับในให้หลวงพ่อช่วยสะกิดปลุกตนเองด้วย